มาไหม
มัมค่ะ
มาค่ะ
หม่ำอะไรคะหม่ำอะไร
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมัมค่ะเดี๋ยวค่อยมัมค่ะนั่งก่อนค่ะอย่าพึ่งค่ะ
ตบตูดให้แม่เร็ว ตบตูด ตบตูดแล้วทำอะไรคะ
ผมไหม
ห่มค่ะ
ผมค่ะ
นี่ไงแม่ห่มอยู่
ผมไหม
ไม่ยังค่ะนอนก่อนค่ะจึงจะมัม
พี่จะกินอะไร
เจ้าฉลาดที่ใส่
อาชูไหม
อ่านค่ะอ่านให้แม่ฟังด้วยค่ะ
มา
มันบอก
ว่า ได้ก่อน
แม่กินนมหรือยัง เอานมให้แม่กินหรือยัง
มันบอกแม่มัมไหมมัม น้ำก็บ่อาบ
มาบ้า
ตบตูดแม่หรือยัง หืม นั่นแม่หลับแล้วแม่ยังไม่ได้กินนมเลยถามหน่อย
<laughs>
มัมไหมมัมไหม มัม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  กินมัมซะก่อนจังนอนเลย
ใช่รู้
อ่าน
เจ๊บาทเนี่ย
ใครร้องไห้จีร้องไห้หรือเปล่า
ไม่
อ้าวไม่ร้องไห้เหรอคะ
นี่จน
เจ็บตัว
ย้อนให้นี่จนนี่นี่จนให้
ร้องไห้ทำไมเขาร้องไห้คะ
จีนอนจีนอนให้
จีร้องไห้ทำไมร้องไห้คะ
นี่จีนอนให้
ว้าวทำไมร้องไห้
ตรวจน้ำตาลเนี่ย
อืม
ไอออกผ่านบ่ตรวจน้ำตาล
เป็นเบาหวานอยู่
บ่
อืม
ได้กินยาอยู่บ่ นี่เฮ็ดจั่งใด
ไม่ได้ฉีดงดน้ำตาล
ตั้งกิน
ไม่กินน้ำตาลเลย
บอกมาก บอกว่า
อ่านเร็ว เจออะไรคะในหนังสือ มีอะไรในนั้น หืม
ยี่สิบเจ็ดปี ก็เที่ยเนาะ นี่บ่จับมีน้อยๆนี่
ลูก
อืม นี่บ่ถือ กลุ่มลูก
อืม
อืม
บอกมาก
เชื้อโรคอ่ะ
ยันมันฟันนี่เขาก็นอน
นี่ไงตัวเชื้อโรคเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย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 ถ้าแอลจีไม่ล้างมือ เนี่ยไหนอ่ะไหนเมื่อกี้น่ะเชื้อโรคเมื่อกี้ นี่ไง
ที่สุด
เชื้อโรคเนี่ยมันจะอยู่ในมือไอจี
หัวจี
อืมไอจีไม่ล้างมือเห็นไหมเนี่ยปวดท้องแล้วเนี่ย
เธอ
มันก็เก็บมาละอันที่ร่มบ่
เป็นบทท้อง
มาท่านหอด
ฮะ
มาท่านหอด
อันนี้เขาว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นเลยนะ มื้ออื่นขึ้นเลย
นี้ นี่อันนี้เป็น
แปรงฟัน
เป็นความดี
จีแปรงฟันไหมคะ
ไม่
ไม่
อือฮึ
เป็นนะ
เป็นหนาว
อ่านอีก
สมมตินิทานหนังสือนิทาน
อาจี้อาแขกมาแล้วอาแขกมาแล้ว อาแขกอะอาแขก
<laughs> สวัสดีค่ะด้วยสิ สวัสดีค่ะสวยๆเร็ว
มาเร็ว
สวัสดีค่ะ
จ้าก็สวยตัว
เห็น
บาย หวาย
ยิ้มอยู่นะ
จำได้
จ้า ตัว
สวัสดีค่ะสวยๆเร็วๆทำสวยๆให้แม่ดูเร็วๆเร็วๆเร็วๆส่องกล้องก่อน
จ้าเลยค่ะ จ้าเลย
จ้าจังหั้นบ่ได้สไลเดอร์เลยนะ
จีจ้าสวยๆหรือยัง
เอาสไลเดอร์ไหม
จีจ้าสวยๆหรือยัง
จ้าเลย เร็วๆนี่
อาจ้าสวยๆเร็ว
บ่งั้นก็บ่เฮ็ด
นี้ปวดบ้า
ๆโอ้ย
นี่ปวดบ้า
บ่สไลเดอร์แม่นบ่ ฮะ เอาสไลเดอร์อยู่บ่
อันนี้ปวดบ้า อันนี้ปวดบ้า
ฟุตบอลกับสไลเดอร์เอาอะไรคะ ฟุตบอลกับสไลเดอร์เอาอะไร
ไอจี ไอจี
เออ
ฟุตบอลกับสไลเดอร์เอาอะไร
จะปั่น
ฟุตบอลกับสไลเดอร์เอาอะไร
อ่านหนังสือเสย
ปั่น
จับบอล อ้าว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  ไหนดูลิ้นหน่อยลิ้นสวยไหม
บทว่า
จีลิ้นสวยไหม
ฉันดู เรียนรู้แล้ว
อันจีล้างมือแล้ว
ผมมาแล้ว
จีแปรงฟันหรือยังวันนี้แปรงฟันหรือยัง
หายกากๆนี่นะ
ร้องไห้ไหมคะ
อ่ะ
แปรงฟันร้องไห้ไหม
อ่ะ อ่ะ หาย
ให้ตั้งแต่นอนตื่นผมไม่แปรงฟันไม่แปรงฟันเพิ่นว่า
อืม
อ่ะหายเอ็ดแล้ว
อะไรหาย
สู้ตู้บทว่า เจ๊ บทมาก
อ่าน
หาย
อ่าน
แล้ว
เอาหายอีกแล้วเอาเปิดไปเปิดไป
อ่านกันนะแมว อ่านให้ฟังกันนะ
หายเอ็ดแล้ว อ้าว
วันเสาร์ไปซื้อแก้วหอนมากินนะ
อืม
เดี๋ยววันเสาร์วันศุกร์วะ ไปมื้ออื่นมามื้อฮื้อมื้อฮื้อวันไหน
ปวดมาก
มื้อก็วันศุกร์
วันนี้วันที่ เจ็ด
มื้อวันพฤหัส
อืมวันศุกร์ เอาเนื้อแบบเก่าเลย
ไปเย็บเลย
แต่ว่าได้ไปนั้นบ่ต้องเอา
ไม่ที่สี่แล้ว
อ๋อบ่ได้ไปเสียอีกบ่
ใหม่
แล้วมันแม่ใส่ให้แม่ใส่ให้
ที่ไปหาหมอบอกว่าศุกร์ถึงเล่น
เย็บใหม่ เจ็บ
อ่ะไม่ใส่เหรอ
เจ็บ
อ่ะเจ็บแม่ใส่เอง
ดี
แม่นอนหรือยังคะ
ใช่ ใช่ใช่
อืมดีใจ
ดี
กิ๊บจีนแหละให้แม่ยืมหน่อย
อืม
จีแขกมาจี
เจ็บมาก
มันจะต้องสี
จีแขกมาว่าแขกหน่อยเร็วจ้าเร็ว
<laughs> ไว้
มวนอยู่ไม่ได้มาห้องเลย
จ้าหน่อยเร็วจ้าเร็ว
จ้าที่สวยเห็นตัวจ้า
อาแขก
จีดูก่อนไหนต้าสวยๆให้แม่ดูหน่อยเร็วๆไอจีทำสวยนะ จีทำให้แม่ดูหน่อยเร็วๆเร็วๆเร็วๆไหนจับจับนมนมหน่อยสิ ไหนดูหน่อย
ไอ ไอไอ
ไอแอดอะไรไอแอดอะไรแต่แอดไปนอนแล้ว
เจ็บนอนแล้วแล้ว
แอดไปนานแล้ว อ่ะลุกเร็วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
มาใหม่ คนนี้ เด็กวันวัน
อ่ะพรุ่งนี้แต่บอลอ่ะลุกก่อน
โอ้ ลูกเตะบอลไว้ลูกเตะปึ้งไว้ เตะกันนะเตะเบิ่งกันนะเตะจังไดเตะบอลน่ะ
เราลุกเร็ว
ขาสั่น
เจ๊แห้งหรือยังนี่เดี๋ยวลอง
ทวนเลยว่ะเลย
ๆเยี่ยวหรือยัง
เตะทวนเลยเลย
เจ็บ แต่
เยี่ยวหรือยัง
เจ็บดี
เยี่ยวหรือยัง
ไม่ยืมหน่อย
เอ้ายังไม่เยี่ยว
ไม่ยืมหน่อยค่ะ
ค่ะแม่ยืมหน่อยค่ะให้แม่ยืมใส่หน่อยค่ะ
ไม่เจ็บ นี่ไม่เจ็บ นี่ไม่เจ็บ ปะเดียว น่า คนดี
อืม
อืม
อ่าน
มันว่มเหรอ
ดีอ่าน
อ่ะนั่งเร็วๆลุกขึ้น
ช้อนดีอ่าน
ค่ะของจีอ่านนั่นแหละ
อยู่โน่นอยู่บ้าน
ช้อน
อยู่โน่นแบบข้างหลังบ้านเป็นควายลงไป
อืม
ของดี
มันเป็นเงินหน้ามันก็ล่ม
นี่ของ
นั่นแหละของจีนนั่น
ดี
นี่ผม
แหละลูก
ยายดูหน่อย
อืม
ไหนจับหน่อยจับสะดือหน่อย
ตัดตัวเลย
ท้องท้องใครเนี่ย
ช้อนดี
ท้องจีขี้ขี้หรือยังคะ ขี้ขี้ขี้หรือยัง ฉีดตูดไหมฉีดตูดไหม
ไม่ ไม่ไม่ เจ็บ
<laughs>
ไอ้จี้อันอวัยวะอยู่อันนั้นเจ้าของเดี๋ยวนี้จี้ตาจี้จมูก
ได้แต่โดนแล้ว เดี๋ยวนี้สี่ บอกยังบ่ค่อยเฮ็ด
บอกยังไงก็บ่เฮ็ด แต่น้อยๆบอกให้หยังก็เฮ็ด บอกเต้นก็เต้นบอกรำก็รำเอ้ยเดี๋ยวนี้สิรำเต้นเป็นบ่วะ
โตไปแล้วแล้วเพิ่นเฮ็ดหน้าบูดใส่ ปาก เสิร์ชหน้าหนีออก
ปากตึง ปากตึงมันอยู่ เต้นให้เบิ่งกันน่ะเต้นรู้จักเต้นบ่เดี๋ยวนี้
เต้นท่าพี่นิวหน่อยเร็วเต้นท่าพี่นิวเต้นยังไง
อ่ะลูกเร็วๆเต้นท่าพี่นิวก่อน
ฮะ
มีลูกเร็วๆเต้นท่าพี่นิว
เคยแอบ
แต่ไม่อยู่
ปากละเอียด
อาแขกไปแล้ว
แอบดูแล้ว
อืม
แต่เป็นนานแล้วหนูอ่ะลุกขึ้นเต้นเร็ว
ก็แอบดูแล้ว
อืม
ๆ
ก็แอบดูแล้ว
ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว
ก็แอบดูแล้ว
อ่ะลุกเร็ว
ก็แอบ
เตะบอลแล้ว
ก็แอบดูแล้ว
ๆของ
อีนี่มันเซาไข้ไปน้อ
ฮะ
สิบ่ไข้ไปติดของหมู่บ่
อืม
หัวเป็นแบบ
มันเป็นวัดแม่เขาก็ไม่รู้
พี่ทำไม
ที่
ให้จุ๊บหน่อยให้จุ๊บหน่อย ให้จุ๊บหน่อยโอ๊ยตายแบบ
เลย ก่อน
เมื่อก่อนก็ฉีดยากินไข้หวัดใหญ่มันก็บ่ค่อยกินน้อยๆนี่ฉีดอยู่มัน
อืม
อ้าว
อืมฉีด
เห็นไหมอ้าวจอหาย
ไหน
เห็นไหม
ฮะ
เห็นอยู่
เห็น
พูดคีเสย
ใส่บูบัด ใส่บูจัก
กัดอมหยังอะ
กัดหยังนั่น
อย่าอมนะ
กัดติ
ไม่ได้จัดไม่ได้อม
ขี้นั่นน่ะ
ปักผมไหม
นั่นนั่นแฮ่งว่าให้เฮ็ด
เอาติดผมไหมเอาติดผม ติดผมไหม เออติดผม ติดสวยไหม
ตบตูดให้แม่เร็วตบตูดให้แม่ตบตูดยังไง ตบตูด
ไอจี้จะทำแม่เจ็บท้องอยู่นะ
ให้หยิบช้อนหนู
นั่งดี
นะ ให้หยิบช้อนหนูนะ
ตบตูดเลย
ๆอืม
ตบตูดกล่อมแม่นอน
นำนำนำ
เอามัมมัมด้วย
มัมมัมมัม
จากเต้า
ถามแม่ถามแม่ด้วยว่ากินนมไหม
มัมมัมมัม
จากเต้า
มัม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 
จาก จากเต้าหรือจากขวด
ชวด
เต้าไหม
ชวด
เต้า
ชวด
เต้า
ชวด
เต้า
ไม่กิน ชวด ให้ชวด
จากเต้า
กิน นม อ่า ไม่เยี่ยมอ่ะ
แอะ หมา
คนบ่เต้น
นมใช้ชวด
เลยดูดลม
ไข่ขวดมันอร่อย
บ่
อันนี้
ใช้ชวด
เต้า
อืม
ไม่
บ่
ไม่เยี่ยมอ่ะ
จำได้อยู่ดูดจากเต้าไปตั้ง
แอะ แอะสิ
เคยลองมาหยัดไปมัน
ใช้
แกเอา
ใช้ ใช้ใช้ชวด
อืม
ไข่เต้า
ไปขวด
ใช้ใช้ชวด
ใส่เต้าอร่อย
ไม่ แอะ
<laughs>
เดานะ
อะไรนะ
เดา
ต่อ
เต้านี่ไงนี่ไงเต้า
แอะ
<laughs>
เดา
นี่ไงเต้านี่ก็เต้าจี
แอะ
<laughs>
<laughs> รู้จักขี้เดียดเอ้ย
เดา น้ำน้ำน้ำ
อ้ายอย่าเพิ่งเอา มานี่ก่อน
<laughs>
ไม่ จับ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 
อืม
จับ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 
อืม
จับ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 
กับกาบกับกาบ
อืม
เต้นก็น่ะเต้นเป็นบ่ปีใหม่นี่เฮ็ดจั่งใดสิได้เต้นหั้นน่ะ หือ ปีใหม่สิได้เต้นบ่
อืม อืม อือหือ นั่งดีๆก่อนอาจี อย่ากวนแม่นะ
เยี่ยมเลย
นอนโดนว่าวันนี้ยังเว้น
บัว
เนาะ
อืม ที่จะทาท้องโอ้ยเจ็บท้อง
อืมเอามัดเอาติดเอากิ๊บติดผมไว้ ติดอะไรเปิดแต่ผมจังน้อยก็หัวล้าน นั่นติดโอ้สวยจังสวยจังเลย
ดึงขวดออกเลยวันนี้นั่น
เจ็บบ่ ฮะ
เออ
อ่าลุกก่อน
จักหน่อยไปโรงเรียนนี่เฮาก็ติดมาดอก อย่างนี้เราไปยายเฮาติดมาเด้อฮะ
จิบจิบไหม เดี๋ยว
<chuckles> เตาสองถึงเฮานี่คือยังบ่หา
เออ
อืม
แม่บุฟอแล้ว ดูซอส
โอ้ย
มามามา มา
หิวเองในวันนี้
อืม
แม่ แม่แม่เอา
อ่าแว่นแม่วางไว้ตรงนี้อย่าเอามา เดี๋ยวมันพัง
นี่ใส่
ของแม่ใส่ เอาไว้ให้แม่ใส่
นี่ใส่
ไม่ของแม่ใส่
เอ๊ะ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่
ไม่
ค่ะ
เอ๊ะ ไม่ชู
มันไม่ซื้อทำไมคะ
อืมแม่แม่ใส่เลย
โอเค
เว้าดีดีปากดีปากเป็นค่ะปากเป็นค่ะ
เยี่ยว
อ่ะเยี่ยวเลยค่ะเยี่ยวใส่พืชๆเลย
ถ้ามีปาก ปวดเหี่ยวบัดนี้
ยังเว้นเหี่ยวกับบอกก็เลยว่าเหี่ยวเลย <laughs> คือนี้
นี่ก็สิเหี่ยวตัวนั้น เป็นหยังเบ่งเหี่ยวอะน่ะ หือเบ่งเหี่ยวบ่ ฮะ เหี่ยวบ่ล่ะ
<laughs>
เสร็จยังคะ เยี่ยวเสร็จยัง
<chuckles>
จีเยี่ยวๆเสร็จหรือยัง จี <laughs>
ไป พ่อน้อย
พระน้อย
เน่นเหรอ
พ่อจี
นี่เด้นี่รูปพระพระน้อยคนนะ
อืม
เมื่อเช้าได้ใส่บาตรไหม
ได้
ทีนี้
ใช่นี้
อืม
มันพามาเมื่อวานบ่มื้อนี้วันพระเพิ่นบ่มา
บ้านเราบ่มีพระสงสัยเขาเจ้าสิไปมื้ออื่น อุ้มมื้อฮื้อ วัน วันที่ยี่สิบเก้า
หาย
ไปประชุมกันบ้านมีคนไปซ้ำบ่
นี่ดี
ไปประชุมกันบ้าน
มาแล้ว
ที่หายอุ้ยจะเป็นลมแห้ง
อืมบัดอยู่บ้านเราคือบ่ล่มว่ะ
มันบ้านหอดเลย
พ่อ น้อย
พระน้อย
หือ
เนนหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่เหรอคะ ลมลมค่ะมาแล้วลมยังกลางเว้นแค่แน่มีแดดอยู่
นี่นีน อันนี้นีนอันนี้นีน
โอ้อันนี้เนนไหนพระ
อืม
เน่นอยู่จาก แค่เห็นเน่นดิ
นี่
นอเนน
พ่อน้อย
นอเนน
พ่อน้อย
<laughs> พระน้อย
อืม
พ่อใหญ่นี่
นะพระใหญ่
ไป หน้าเฒ่าอะไปยัง
เออ <laughs> เพิ่นบอกแม่ตัวเล็ก จีตัวใหญ่เพิ่นว่า
อืม
แม่ขาเล็ก เออแม่ขาแม่แขนเล็ก ขาใหญ่เพิ่นว่า
<chuckles>
พ่อน้อยหาย พ่อน้อย พ่อน้อย
พระ พระ
พ่อน้อย พ่อน้อย พ่อน้อยหาย พ่อน้อย
พระน้อย
พ่อน้อยหาย
เอาอยู่หน้าไหนเมื่อกี้
อยู่นั่นไหน
นี่หรือเปล่าคะ นี่หรือเปล่า ไม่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 หน้านี้หน้านี้ นี่ไง
ด้านนี้ ด้านนี้ ตัวนี้ อยู่ด้านนี้
หน้าไหน นี่หรือเปล่า
ไม่
ไหนนี่หรือเปล่า
ไม่ นี่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ค่ะ
พระใหญ่
พ่อน้อย
พระน้อย
อืม
ไหว้พระหรือยังครับวันนี้ สวดมนต์หรือยังไหว้พระด้วย
อืม
อืมอืม
อืม
อืมอ
สวดมนต์สวดมืนต์ยังไงสวดมนต์ยัง
ม
สวดมนต์ด้วย
<chuckles> พอ
อืม
กราบสามเทื่อ
อาจีดูดูก่อนดูก่อน
เบิ่งหนังสือก็เบิ่งได้ดี
โดนทุกอย่าง มันสิเฮ็ดหยัง
อ่านไว้
เครื่องครัวยังเล่นบ่เดี๋ยวนี้
บ่ บ่ค่อยเล่น
ไม่กินแล้ว
ของเล่นหลายหลาย
อืม บ่เล่นปานใดแหล้ว
ทำไม
หืม กราบพระเร็วกราบลง
ง่วงแล้วบ่ลุกอยู่นั่น ไอจีบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายแล้ววางสายกดวางเลยค่ะ
อันตอนนั้นที่ว่าเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนแบต Huawei น่ะ เปลี่ยนโดนบ่ฮึ
บ่แม่นท่าเอาชั่วโมงหนึ่งบ่ประมาณนี้ล่ะมั้ง
บ่ เขาสิเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยนแบตแหม
Samsung นี่บ่
บ่แหล้ว
Huawei อันโอ้ของแม่เจ้าน่ะบ่
Huawei น่ะ อืม
บ่ใหญ่หาย
เอาไปเปลี่ยนติล่ะ
พ่อใหญ่
บ่ได้ท่าโดนเดะเนาะ
หลัง หลังปีใหม่ยังไปเปลี่ยนก็ได้
พ่อใหญ่หาย
หรือไปเปลี่ยนสิไปเปลี่ยนมื้อ
พ่อน้อยหาย พ่อน้อย พ่อน้อยหาย พ่อน้อย
มันแบตเสื่อมเลยบ่
พ่อน้อยหายนี่พ่อน้อย
ฮะ
แบตเสื่อมเลยติ
นี่พ่อน้อย
อิหยังเกาะ
แบตเสื่อมติ
แม่นเครื่องแดงอะมันแบตเสื่อม
สอนดี
อ่า เครื่องของจีอะแบตเสื่อม
ไม่ขวัญ
ค่ะ
ไม่ไม่
ค่ะ เปลี่ยนใหม่
เป็นไห้
สอนดี
ของจีนั่นแหละ
ไปเปลี่ยนแวะไปเปลี่ยนก็ได้วันศุกร์เข้ามาแต่เช้าอยู่
สับไม่เคย
อืม
หืม
อุ๊ย ฉาบแม่สวยสวยนะพู้นน่ะ
อืมนี่ไม่มี อันนี้ไม่มี
ขามามาร้อยเอ็ดนี่น่าจะรถบ่หลายดอกแต่ว่าขากลับนี่
ขากลับรถน่าจะหลาย
ขากลับก็
คนเขาหลั่งกลับ
กลับวันที่หนึ่งก็สิบ่หลายดอกเพราะว่ามันรถเขาก็สิกลับไปขึ้นกรุงเทพไงเราลงไปพู้น
อืม
แต่ยามข้อยมานั่นติ
มายามเช้า
แต่มายามมื้อเช้าบ่แม่นเจ้าต้องได้โทรไปสั่งเขาก่อนบ่เพราะมันรุ่นมันเก่าแล้วเดะนี่แบตเนี่ยรุ่นนี้
บ่ได้โทรนะ ตอนนั้นก็ยังบ่ได้โทร
คือตอนนั้นมันยังรุ่นใหม่อยู่ไงมันก็สิมีไว้สต็อกไงต้องโทรไปถามเขาก่อนเด้อไปเสียเที่ยว
บ่มีเบอร์
ศูนย์หัวเว่ยอุบล
มันน่าจะมีอยู่ดอก เพราะว่าคุมื้อนี้มันเฮ็ดเป็นแบตแบบนี้อยู่แล้ว มันแกะออกบ่ได้อะ
อืม
บ่เครื่องใหม่ซื้อมาก็เป็นแบบเดียวกัน
ไอจี
มันแต่หลัง
ไอจี
เฮ็ดหยังหรอกนะ
ทำอะไรนั่น
ฮะ
จีหันหน้ามาหน่อยค่ะ
โอ้ยมากินเลย
ไอจีไอจีแม่อยากมัมมัม ชิไปเปิดมุงนะ แม่อยากมัมมัมแล้วไม่ให้แม่มัมมัมแล้ว
มาเขียวว่าเล่นเลยมันว่าเดี๋ยวนี้
บัว
<laughs> อุตส่าห์ว่าสิเอามาละเอียดนำเดี๋ยวนี้
เฮ็ด
เอามาขี้โชว์หมู่เลย
โอ้
แสลกก่อน
จีมามานี่ก่อนมามาตบตูดให้แม่หน่อยเร็วๆ อุ้ยจะออกไปแล้ว
สิเอาไปยังเลย
เดี๋ยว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 มานี่ก่อน ไปไหนไปไหน
เอาแล้วง่วงแล้ว ไอจีมากดเร็วๆมากดกดกด
มันก็บ่ได้
กดไหม
ไม่หยังหรอกนะ
จะอย่างนั้นบัด
ไม่หยัง
อ่ะกดวางสายก่อนลูกวางสายก่อนค่ะ
บ๊ายบายเร็วนี่บอลบอลนี่บอลบอลเอาบอลบอลไหม บ๊ายบายกดเลยค่ะกดเลยกดเลย กดกดนะ
เอามามัมให้เอามามัมให้อ่ะกดก่อน
กดนะกดนะ กดนะ
ว้าว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืมกดเลยค่ะ กดเลย
นี่คือ
จ้า
อย่าร้องนะ
นี่คือเราจะนอนรับปุ๊บบ่ได้กล่อมยาก
<laughs>
อยากนอนแฮ
สงสัยง่วงแง่เลยว่ะเกือบชั่วโมงแล้ว
นอน